สวัสดีครับชาตรีนาโนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำน้ำยาขนมจีนปลากระป๋องนะครับ สำหรับ ส่วนผสมหลักๆนะครับ ก็จะมีปลากระป๋องนะครับ แล้วก็จะมี ใบมะกรูดครับต้นหอมตะไคร้ หอมแดงกระเทียมกระชายนะครับแล้วก็พริกแห้งนะครับ ผมก็จะนำ ส่วนผสมเหล่านี้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องแกงครับไปปั่นรวมกันนะครับ เมื่อผมนะครับนำทุกอย่างไปปั่นผสมรวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะใส่ลงไปในกระทะนะครับ เพื่อที่จะนำไปผัดนะครับ ให้มีกลิ่นหอม น่ารับประทานนั่นเองครับ แล้วที่สำคัญนะครับก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับ <coughs> ใส่ปลาลงไปครับ แล้วก็นำซอสมะเขือเทศนะครับ <coughs> ลงไปครับ ผัดนะครับ ผัดให้หอมนะครับ แล้วก็ ให้มันแห้งนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ หอมมากเลยครับ ผัดให้หอมนะครับให้ มีกลิ่นแห้งนะครับโอเค เมื่อเรานะครับ ผัดได้ที่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปครับ น้ำนี่คือ เติมน้ำใส่ปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ ใส่ลงค่อยๆเทลงไป น่าทานมากเลยนะครับ ใครนะครับถ้าชอบข้นนะครับก็ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากนะครับแต่ถ้าใครแบบว่าชอบ น้ำเยอะๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต้องการทานในปริมาณที่ รสชาติเบาๆครับไม่ใช่แบบว่าหนักมาก เราก็ ใส่น้ำเยอะได้นะครับ แต่ต้องนัวนะครับ เมื่อใส่น้ำแล้วนะครับเราก็ใส่ เกลือลงไปนะครับนิดหน่อยนะครับโอเค เกลือนี่คือจะทำให้ น้ำยาของเรานะครับนัว แต่รสชาติกลมกล่อมครับปลาร้านิดนึงนะครับลงไป ใส่เพิ่มอีกนิดนึงชอบ สำหรับปลาร้านะครับแล้วแต่คนชอบนะครับถ้าใครชอบ ก็ใส่เยอะหน่อยแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ผงปรุงรสครับลงไป ผงปรุงรสลงไป จากนั้นก็ใส่ ผงชูรสครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ถ้าใครชอบก็ใส่ สำหรับผมแล้วเพราะว่ามันรสชาติมันนัวครับถ้าใส่ลงไป แล้วก็ ใส่น้ำปลานะครับนิดหน่อย อีกนิดนึง แล้วก็ผัดอีกทีนึงนะครับ หอมมากครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็ เติมน้ำลงไปครับ เติมน้ำแล้วนะครับ รอนะครับให้น้ำเดือดครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ ใส่นะครับ โคนต้นหอมลงไปนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกอีกนิดนึง คนครับ ชิมรสครับ รสชาติได้แล้วนะครับ จากนั้นแล้วก็ ปิดไฟครับ ใส่ต้นหอมนะครับ สำหรับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ